สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เราจะมาอยู่กันที่เรื่องของพืชนี่แหละ แต่จะเป็นในเรื่องการคายน้ำของพืช นะคะ การคายน้ำของพืชนะ นะคะอ่ะไปดูก่อนจริงๆพืชมันก็เหมือนกับ เหมือนกับเราถูกปะจริงๆพืชก็คือสิ่งมีชีวิตถูกต้องไหมคะ มีการหายใจด้วยนะคะ มีการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อสร้างอาหาร แต่ว่าอย่าลืมนะ อย่างเราเราไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อสร้างอาหารได้เองนะคะ ทีนี้ตอนนี้เรามาพูดถึงการคายน้ำของพืชนะคะ พืชเนี่ยก็จะมีการดูดน้ำเข้าไปใช้ในกระบวนการต่างๆของมันอะประมาณแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทีนี้ไอ้น้ำที่เหลืออีก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันก็จะต้องถูกสูญเสียโดยการคายออกไป ก็คือพูดง่ายๆ ดูดเข้ามาแล้วก็คายน้ำออกไปนะคะ โอเคไหมคะ ซึ่งการคายน้ำรูปแบบที่หนึ่งที่เราจะเรียนกันก็คือเรียกว่า transpiration นะคะ T R A N spiration อ่า นี่ transpiration นะคะ วิธีนี้จะเป็นการกำจัดน้ำออกในรูปแบบของไอน้ำ เน้นคำนี้เลยนะคะ เป็นการกำจัดน้ำออกในรูปของไอน้ำ เน้นคำนี้เลยนะคะ เวลาที่ พืชมันได้รับแสงแดดหรือได้รับความร้อนมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีการแบบ ได้รับความร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็จะต้องเกิดการคายน้ำอ่ะ คือถ้ามันมีน้ำเยอะดูดเข้ามาเยอะ มันก็จะคายเยอะ ดังนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงพวกปัจจัยอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะ เรามาดูก่อน กลไกการคายน้ำจะเกี่ยวข้องกับเซลล์อะไรบ้าง อ่า ครูวาดรูปให้ อันนี้ถ้าเราเรียนเรื่องเซลล์ไปแล้ว นักเรียนเรียนเรื่องเซลล์ นักเรียนจะเคยเจอรูปนี้ไปแล้วใช่ปะ หน้าตาแบบนี้เราเรียกว่ากาดเซลล์ หรือง่ายๆก็คือเซลล์คุม นะคะ จะหน้าตาเหมือนกับเม็ดถั่วสองเม็ดนะคะ ในเซลล์คุมก็จะมีอะไรเอ่ยที่เป็นสารสีเขียวๆเนี่ย อ่า จุดๆๆไว้หน่อยนะคะ มีอะไรเอ่ย คลอโรฟิลล์ นะคะ อยู่ มีเซลล์คุมด้วย แล้วตรงไหนอะครูที่เขาเรียกว่าปากใบ เดี๋ยวครูจะระบายด้วยสีฟ้า ตรงนี้ค่ะ เขาจะเรียกมันว่าปากใบ ครูจะใช้สีแดงเขียนนะ ปากใบคือตรงนี้ ดังนั้นรูปที่เราเห็นอยู่นี้เป็นรูปปากใบเปิดหรือปากใบปิด อ่ะนักเรียนช่วยครูคิดสิ มันอ้าอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วเซลล์คุมนี่คือเต่งมาก บวมมาก ดังนั้นรูปนี้คือปากใบเปิดนะคะ เซลล์คุมมันเต่งมากเลย เห็นไหม ก็จะเกิดการคายน้ำ เพราะว่าปากใบเปิดเรียบร้อยแล้ว ก็จะเกิดการคายน้ำถูกไหมคะ เรามาดูอีกรูปหนึ่งค่ะ ดูเซลล์คุมค่ะ โอ้ยไม่ได้เต่งเหมือนเดิมแล้ว ตอนนี้สีฟ้าฟ้าคือแบบว่าน้อยมากถูกไหมลูก แทบจะไม่มีเลยนะช่องน่ะนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเซลล์คุมเหมือนเดิมอ่ะครูก็จะระบายเซลล์คุมไว้ก่อน อย่าลืมที่เซลล์คุมมันก็จะมีความเข้มข้นของคลอโรฟิลล์อยู่เยอะนะคะ ครูก็จะวาดคลอโรฟิลล์ไปด้วย อ่ะ รูปนี้อันนี้ก็คือเซลล์คุม อันนี้ก็คือคลอโรฟิลล์ถูกไหม เพราะฉะนั้นปากใบก็คือตรงนี้ค่ะ ดังนั้นรูปนี้ปากใบมันเป็นยังไงคะเนี่ย ปากใบปิด อ่า ปากใบปิด ดังนั้นอันนี้หยุดการคายน้ำเลยค่ะ ก็ปากใบมันปิดนะ มันจะคายน้ำได้ไง คือไม่มีการคายน้ำเกิดขึ้นนะคะ โอเคไหมคะ จริงๆแล้วอ่ะนักเรียนค่ะ ถ้าให้ครูอธิบายการคายน้ำนะ จริงๆแล้วมันจะมีเซลล์พืชอยู่ด้านข้างตรงเนี้ยเยอะแยะมากมายถูกปะอ่า มีเซลล์พืชเยอะแยะมากมายอยู่ด้านข้างถูกไหมลูก อ่า นี่ ใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะ บริเวณข้างๆเนี่ย มันจะมีความเข้มข้นของคลอโรฟิลล์น้อยกว่า เพราะฉะนั้นเวลาน้ำมา เซลล์ต่อเซลล์น้ำมา น้ำจึงออสโมซิสเข้าไป น้ำออสโมซิสเข้าไปเนี่ย เอช ทู โอ เนี่ย ออสโมซิสเข้าไปในเซลล์คุม เซลล์คุมก็เลยเต่ง เมื่อเซลล์คุมเต่ง ปากใบก็เลยเปิด โอเคไหมคะ น้ำมันมีการออสโมซิสเข้าไปในเซลล์คุมเนี่ยค่ะ เมื่อเซลล์คุมเต่ง ปากใบมันก็เลยเปิดไงคะนักเรียน โอเคไหมคะ เนื่องมาจากอะไร เนื่องมาจากความเข้มข้นของคลอโรฟิลล์ในเซลล์ข้างเคียงอ่ะ มันน้อยกว่า นะคะ แบบนี้นะ ดังนั้นน้ำเลยออสโมซิสเข้าไปในเซลล์คลุม เซลล์คลุมก็เลยเต่ง พอมันเต่งปุ๊บ ปากใบก็เลยเปิดออกนะคะ ก็เลยทำให้เกิดการคายน้ำได้นะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้คายได้แต่ที่ปากใบ มันไปคายที่รอยแตกของลำต้นก็คายน้ำได้ ให้รู้จักอันนี้ไว้ก่อน รอยแตกของลำต้นชอบออกสอบอีก รอยแตกของลำต้นเราเรียกว่า lenticel lenticel อ่ะ นอกจากคายน้ำทาง ปากใบแล้ว เราสามารถคายได้จากที่พวกรอยแตกของลำต้นได้ด้วยนะคะ รอยแตกของลำต้นก็คายได้นะคะ นี่คือลักษณะของการคายน้ำ ทีนี้ครูจะขอพูดปัจจัยที่มีผลต่อการคายน้ำบ้าง ปัจจัยนะคะที่มีผลต่อการคายน้ำ อ่า ปัจจัยที่มีผลต่อการคายน้ำนะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือในเรื่องของ อุณหภูมิค่ะ ถ้าอุณหภูมิสูง ก็ จะคายน้ำได้มาก นะคะ อย่างที่สองค่ะ ความชื้น ความชื้นก็มีผลต่อการคายน้ำ ถ้าความชื้นต่ำๆ ความชื้นต่ำ จะคายมาก ถ้าความชื้นสูง ก็จะ คายน้อย ยังไงอ่ะ ความชื้นสูงคือตอนไหนอ่ะ เช่นตอนฝนตกอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือความชื้นเยอะ หรือตอนครึ้มๆอย่างเงี้ยค่ะ นั่นก็คือความชื้นเยอะก็จะคายได้น้อยนะคะ ข้อที่สามค่ะ ปริมาณของแสงแดด อ่า ถ้าแสงแดดมากก็จะคายมาก เห็นไหมคะ เพราะว่าอะไรปากใบมันก็จะเปิดกว้างสังเคราะห์ด้วยแสงได้ดี นะคะ ต่อไปข้อที่ สี่ ความดันอากาศ ความดันอากาศ นะคะ ความดันอากาศต่ำ นะคะ ความหนาแน่นก็จะต่ำ ไอน้ำมันก็เลยจะระเหยได้ง่าย ก็จะคายได้ดี เพราะฉะนั้นถ้ามันต่ำ มันจะคายมาก เห็นไหมคะ เออ ความดันอากาศก็มีผลนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ เรื่องของลม ลมนี่ก็จะเป็นตัวช่วยเลย เพราะว่ามันสมมุติว่าที่ใบของมันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะนักเรียน ลมก็จะนำพาแบบ ไอน้ำที่เกาะอยู่ที่ใบไปด้วยนะคะ ถ้าลมแรง ก็จะ ช่วยให้คายได้ดี นะคะ อันนี้คือปัจจัยที่มีผลต่อการคายน้ำสรุปมาให้แล้วก็คือมีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อ อุณหภูมิ ความชื้น แสงแดด ความดัน แล้วก็ลมนะคะ อันนี้นะจะเป็นปัจจัยที่มีผลต่อการคายน้ำ ทีนี้มันจะมีในเรื่องของ ตำแหน่งปากใบด้วย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครูเพิ่มเติมให้นิดนึงในเรื่องของตำแหน่งปากใบ ปากใบถ้าเป็นในใบพืชปกติ ปากใบปกติอะ คือเราจะพบปากใบปกติเนี่ยก็คืออยู่ที่ผิวใบเลยถูกไหมคะ ที่ไหนคะ ที่ผิวใบเลยถูกไหม เราจะพบในพืช พืชบกทั่วทั่วไป อ่า มะม่วงเอยอะไรเอยทั่วไปที่เรามองออกไปนอกบ้านแล้วเราก็เห็นเนี่ย อันนี้คือปากใบอยู่ตำแหน่งปกติ แต่ถ้านักเรียนไปเจอพวกปากใบจม แปลว่ามันจะอยู่แบบยังไงอะ อยู่ลึกๆ เช่นกระบองเพชร เห็นไหม เนี่ยค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือพวกพืชทะเลทราย คือเขาไม่ต้องการที่จะคายน้ำไงคะ เขาจึงมีปากใบลึกๆ เช่น เอ่อ มันเปลี่ยนรูปจากใบไปเป็นหนามใช่ไหม พอเป็นหนามแล้วไม่ใช่ว่าไม่มีปากใบนะ แต่ปากใบเขาจะอยู่ลึกลงมานะคะนักเรียน แล้วก็สุดท้ายค่ะ ปากใบลอย ปากใบลอยจะอยู่ตรงไหน ก็จะแบบอยู่สูงกว่าปกติอะค่ะ เราจะใช้ปากใบปกติเป็นตัวเทียบ อันนี้จะยกตัวอย่างเช่นใบบัวหรือพูดง่ายๆก็คือพวกพืชน้ำที่มันโดนน้ำอยู่ เอ่อ อยู่ที่ไหนคะ อยู่ด้านหนึ่งอ่ะ อันนี้คือเช่นใบบัวนะ ด้านหนึ่งมันจะเดินน้ำตลอดคือด้านใต้ใบถูกไหมนักเรียนที่ใบบัวเนี่ย เพราะฉะนั้นด้านใต้ใบเนี่ยแหละค่ะก็จะมีปากใบเยอะมากแล้วปากใบก็จะลอยอยู่เพื่อจะได้เอ่อแบบว่า เอ่อไม่ใช่ใต้แบบ ทีนี้เอาใหม่ครูพูดใหม่เดี๋ยวนักเรียนจะสับสนเนาะคือปกติแล้วต้องเล่าก่อนย้อนกลับไปดูเรื่องใบของพืชก็ได้นะ ถ้าเป็นพืชปกติเนี่ยเราจะมีชั้น upper epidermis แล้วก็มี lower epidermis ใช่ไหมคะ ซึ่งครูเคยบอกแล้วปากใบส่วนใหญ่จะอยู่ด้าน ล่างใบหรือว่าใต้ใบถูกไหม อ่าเนี่ยครูวาดรูปตรงนี้ละนี่คือปากใบ เห็นไหมจะอยู่ด้านใต้ใบนะคะ แต่ นักเรียนจำได้เนาะไปย้อนดูเรื่องโครงสร้างพืชนะเนี่ยอันนี้ครูวาดคร่าวๆที่ใบพืชนะ แต่ ถ้าเป็นปากใบลอย ยกตัวอย่างเช่นใบบัว นึกภาพสีใบบัวด้านล่างใบอ่ะ ใช่ไหมคะ ใบบัวด้านใต้ใบของมันนักเรียนมันจะเจอกับอะไรอยู่ตลอดเวลาลูก โดนน้ำตลอดเวลาเลย ดังนั้น ปากใบมันจะไม่ได้จมอยู่ในน้ำนะคะ ปากใบมันก็จะต้องมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะนักเรียนก็คืออยู่บนใบ ปากใบจะอยู่บนใบ แล้วก็ลักษณะก็คือสูงกว่าปกติเพื่อช่วยในการคายน้ำ อย่างสุดท้ายค่ะ กลุ่มที่ไม่มีปากใบ พวกไหนคะนักเรียนที่จะไม่มีปากใบเลยครูเคยพูดไปแล้วตอนเรื่องเซลล์จำได้ปะ ก็คือเช่นเป็นพืชที่อยู่ในน้ำเลย ยกตัวอย่างก็คือสาหร่ายหางกระรอกแบบนี้ สาหร่ายหางกระรอกนะคะ ไอเนี่ยก็จะเป็นพืชที่ไม่มีปากใบเลยเพราะว่าจมน้ำอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นตำแหน่งของปากใบก็จะมีอยู่สี่เคสด้วยกันคือปกติลอยแล้วก็จมแล้วก็สุดท้ายคือไม่มีปากใบนะคะ ครูพูดย้ำไปหลายครั้งมากเรื่องสาหร่ายหางกระรอกที่ว่ามันไม่มีปากใบตรงนี้นะ นักเรียนดูด้วยนะคะ โอเค นี่คือในเรื่องของการคายน้ำพืช ดังนั้นส่วนที่สำคัญก็คือในเรื่องเซลล์คุมแล้วก็ปากใบ ปัจจัยพูดไปแล้ว ตำแหน่งพูดไปละ นะคะ เรามาดูประโยชน์ของมันบ้าง ถามว่าการคายน้ำมีประโยชน์อย่างไร อ่ะ ลองคิดดูสิลูก ประโยชน์ของการคายน้ำคืออะไร ทำไมพืชต้องคายน้ำด้วย มันก็เหมือนกับเราอะค่ะ ที่ทำไมเราต้องมีเหงื่อออกมาด้วย เออ เห็นป่ะ เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นพืชต้องมีการคายน้ำเพราะว่าช่วยลดอุณหภูมิ อ่า ให้กับต้นของมันเองถูกไหมคะ เวลาที่มันคายน้ำมันก็จะพาความร้อนไปด้วยเนาะ นอกจากช่วยลดอุณหภูมิแล้วอะไรคะ ทำให้เกิดการลำเลียงน้ำ แน่นอนถ้ามันคายน้ำมันก็จะต้องทำให้เกิดการลำเลียงน้ำแล้วก็ แร่ธาตุก็จะเข้ามาจากข้างล่างขึ้นไปด้านบนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วยดูดน้ำได้ด้วยนะคะแล้วก็แร่ธาตุได้มากขึ้น เห็นไหม จริงๆแล้วหลักๆก็คือการคายน้ำเนี่ยมีประโยชน์ก็คือช่วยลดอุณหภูมิแล้วก็ช่วยในเรื่องของการดูดแล้วก็ลำเลียงน้ำแล้วก็แร่ธาตุนะคะโดยพวกนี้เคยสอนเรื่องท่อลำเลียงไปแล้วไง การดูดน้ำและแร่ธาตุมันจะผ่านท่อไซเลมหรือโฟลเอมคะ ท่ออะไรลูกไซเลมนั่นเองนะคะโอเคไหมคะนี่คือการคายน้ำที่เราเรียกว่า transpiration ซึ่งมันจะคายน้ำหรือกำจัดน้ำออกในรูปของไอน้ำ จริงๆแล้วการคายน้ำไม่ได้มีแค่แบบ transpiration แค่อย่างเดียว มันมีอีกแบบหนึ่งถ้าบังเอิญว่า มันกำจัดน้ำออกในรูปแบบของหยดน้ำล่ะเออ เราเรียกว่า guttation guttation นะคะอันนี้ก็จะเป็นการคายน้ำอีกหนึ่งรูปแบบแต่จะเป็นการกำจัดน้ำออก ในรูป ไม่ใช่ไอน้ำละแต่ guttation จะเป็นการกำจัดน้ำออกในรูปของอะไรคะ หยดน้ำนั่นเอง transpiration จะเป็นไอน้ำ guttation จะกำจัดในรูปของหยดน้ำนะคะมันจะไปอยู่ที่ปลายของใบนักเรียนสมมตินักเรียนมีใบ โอ้ยวาดไม่เป็นอะ เออสมมุติเป็นแบบนี้แล้วกันนะ มันจะไปมีหยดน้ำอยู่ที่ปลายใบตรงนี้นักเรียนนึกออกไหมคะ อ่า นะคะ ใดๆมันจะเกิดกรณีแบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อ ความชื้น ในอากาศสูง นะคะมันไม่เหมาะมันเป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะ แก่การคายน้ำอ่ะ นะเราก็จะมองเห็น เป็นเอ่อหยดหยดแบบนี้ นะคะ แต่มันจะเป็นหยดน้ำที่ไหนครูวาดรูปตรงปลายแล้วใช่ปะ ที่รูเปิดเล็กๆรูเปิดเล็กๆปลายสุด ของผิวใบ นะคะ ซึ่งเราเรียกไอ้รูเปิดที่อยู่ตรงผิวใบเนี่ย เอาไปหน่อยเราเรียกว่า ไฮดาโทด เออ ดังนั้นถ้าพูดถึง guttation ให้นึกถึงรูไฮดาโทดนะคะ นะคะ ซึ่งมันไม่ได้เป็นสภาวะที่ไม่เหมาะสมแก่การคายน้ำไง ความชื้นในอากาศมันสูงมาก การคายน้ำก็เลยเกิดขึ้นได้ยาก เพราะว่าน้ำระเหยได้น้อยนะคะ เนี่ย น้ำระเหยได้น้อยอ่ะ ก็เลยคายน้ำยาก มันก็เลยเกิดการคายน้ำแบบนี้แบบ guttation คือน้ำจะไปเกาะอยู่ตรงนี้ นี่คือหยดน้ำนะ เราก็จะพบตอนช่วงประมาณแบบเช้ามืดอะถูกไหมคะ เพราะว่าช่วงเช้ามืดเนี่ยความชื้นสัมผัสแบบมันก็จะสูงมากนะคะ โอเคไหม ดังนั้นนี่ก็คือเรื่องของการคายน้ำนะคะลูกนะ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วมันมันมีการคายน้ำของพืชเนี่ยในสองรูปแบบก็คือการคายน้ำที่เรียกภาษาอังกฤษก็คือ transpiration กับ guttation นะคะ transpiration ก็จะเป็นในรูปของไอน้ำ แต่ guttation ก็เป็นในรูปของหยดน้ำนะคะ พูดไปหมดแล้วเนาะ ดังนั้นการคายน้ำก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ